สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ กำลังติดตามช่องของคัมภีร์หมากฮอสนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในกีฬาหมากฮอส วันนี้ก็มาเป็นวิดีโอชุดบอกกล่าวเล่าแต้มอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับ พอดีมี ผู้ติดตามท่านหนึ่ง ถามแนวทางการเดินแต้ม เดินหลังนะครับ เป็นแต้มห้าแต้มพบกับทางด้านมาตรฐาน แยกยี่สิบสี่มายี่สิบนะครับ ก็คือเป็นแยก จะระบุแยกมาเลยนะครับว่าเราจะเดินอย่างไร ถ้าเราเป็นฝั่งห้าแต้มนะครับ ห้าแต้มถึงจุดนี้เราจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ใครที่จะถนัดตัวไหนนะครับ บางคนก็ อาจจะมา เล่นกับอีปุ่มได้ดีในจุดนี้อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เผื่อเจออีปุ่มเนาะแต่ถ้าบางคนบอกว่าโอ้ ชอบเจอมักเจอมาตรฐานก็ อาจจะขึ้น ทรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วไปลองรับมาตรฐาน จริงๆก็รับได้ทั้งสองทางนะครับ รับได้ทั้งอีปุ่มแล้วก็ได้ทั้งมาตรฐานนะครับ ทีนี้ จะกล่าวถึง มาตรฐานเขาเดินขึ้นมาอย่างนี้เนาะทีนี้ ห้าแต้มเราก็จะขึ้นไปเก้าไปสิบสาม ตามสไตล์ของเราตาม แต้มที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทรงนี้นะครับ สำหรับพอพอเราอยู่จุดนี้เขาเรียก บางคนเขาก็เรียก แต้มสี่ขุนพลนะครับแต้มสี่ขุนพลแต่พอเราฉีกออกไปอย่างนี้ปุ๊บเป็นห้าแต้ม ทันทีนะครับเป็นห้าแต้มธรรมชาติทันที ทีนี้คำถามที่ผู้ติดตามถามเข้ามาก็คือ กรณีที่เขาเดินมาตรฐานไม่เดินยี่สิบสี่มาสิบเก้า ถ้ายี่สิบสี่มาสิบเก้าเราก็รับทรงนี้เนาะเป็นทรงสามเหลี่ยม เดี๋ยวมีโอกาสจะทำอีกชุดนี้ให้ให้ ได้ชมกันนะครับว่าจะรับยังไงเวลาเขาเดินมาอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ชุดนี้จะกล่าวถึงยี่สิบสี่มายี่สิบ อย่างเดียว จังหวะนี้เราเดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราจะแพ้นะครับ เพราะถ้าเราเดินไปนี้ปุ๊บเขาจะขึ้นทรงนี้ มันจะไปเข้าตำราเป็นหมาก มาตรฐานพบ ย่อสั้นทันทีนะครับเราจะขึ้นไปนี่ไม่ได้ ขึ้นไปโดนทันทีทันทีเลย นะครับเข้าตำราเหมือนมาตรฐานพบย่อสั้น นะครับถึงฆ่าได้ก็แพ้เขาอยู่ดีเพราะเขาต่อ เพราะเขาจะต่ออย่างนี้ขึ้นมาเขาก็หลุดเข้าฮอตเลย ดักไม่ทันนะครับอันนี้ก็จะแพ้ไปเนาะ อันนี้คือ สาเหตุว่าทำไมถึง รับทรงเดียวกันกับกับตัวนี้ไม่ได้ถ้ามาเนี่ยรับนี่ได้นะครับแต่ถ้าออกมานี่รับนี่แพ้นะครับ ตัวที่เราเดินได้ก็คือสิบมาสิบห้านะครับสิบมาสิบห้า สมมุติว่าเขายิงเขายิงตัวนี้ไปแล้วไปดักกินฟรีอันนี้ให้เราเดินหนึ่งมาหกหรือหนึ่งมาห้าก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วเรายิงสามเลย อันนี้ง่ายๆนะครับตัวนี้ ชนะไปถ้าเขาทำลุ่มนี้เนาะ ถ้าถ้าเขาไม่ทำก็แล้วไปนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่ทำเราก็เดินสิบไปสิบห้าแล้ว พอเราเดินสิบไปสิบห้าทีนี้เขาเดินยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่อ่าถ้าเขาเดินตัวนี้ให้เราตัดตัดฝั่งนี้นะครับ อ่ากินไปยี่สิบสี่ไปเลยนะครับ อ่ากินไป ยี่สิบสองโทษทีไม่ใช่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสอง ทีนี้ ถ้าเขาลงมานี่ให้เราร่มนะครับให้เราร่ม อันนี้แพ้ทันทีเลยนะครับ เราลงยี่สิบสองไปยี่สิบห้าเลยนะครับ พอเราลงยี่สิบสองไปยี่สิบห้าปุ๊บเขาขึ้น เขาก็น่าจะฝืนนิดหน่อยสามเอ็ดไปยี่สิบหกนะครับ เราสิบไปสิบสี่ต้อนเข้าไปอีก อะไรได้อีกยี่สิบหกยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้าสมมติว่าเขาเดินยี่สิบสี่สิบเก้า สิบสี่ยี่สิบสี่มาสิบเก้าปุ๊บกิน กินมาตัวนี้ <coughs> ทีนี้เราก็เดินสิบสี่ไปสิบเจ็ดนะครับสิบเก้าไปสิบห้าเขาก็จะมาเข้าฮอตของเขาเนาะไปมานี่ ไป มานี่มานี่ก็ไม่ทันนะครับตัวไหนก็ไม่ทันนะครับ มานี่ปุ๊บตัวนี้ก็ไปแล้วมานี่ปุ๊บก็ไปแล้ว ถ้ามานี่ปุ๊บก็โดนดักกินฟรี หรือจะดักตัวนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะแพ้เราไป ทีนี้ ย้อนมาทีนี้ พอเขาเดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่อีกครั้งหนึ่งเราก็ตัดอีกนะครับ เมื่อกี้เขาลงมานี่เขาโดนร่มเนาะเขาลงมานี่เขาโดนร่มทีนี้ ถ้าเขาเดินยี่สิบสามมาสิบแปดล่ะ ยี่สิบสามมาสิบแปด ให้เราเดินเจ็ดไปสิบนะครับ ยี่สิบสี่มาสิบเก้า เดินสองไปหกนะครับ สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองไปยี่สิบหกก็ตัดไปอย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติทางหมากอยู่แล้วเนาะตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็หลุดทันทีเลยอันนี้ก็ชนะไปนะครับ ทีนี้ ย้อนมา เราเดิน สิบไปสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เขาไม่ไม่ขึ้นนี่ เขาไม่ขึ้นนี่แล้วก็ไม่ขึ้นนี่แล้ว ทีนี้เขาเดินสิบแปดมาสิบสี่อ่าตัวนี้ตัวสำคัญนะครับสิบแปดมาสิบสี่ ให้เราเดินสิบห้ามาสิบเก้านะครับต่อเข้าไปอย่างนี้ ต่อเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ถ้าเขาเดินสามสองมายี่สิบแปดมาดักทางไว้ให้เราเดินสิบเอ็ดไปสิบห้านะครับ สามเอ็ดมายี่สิบหกอ่า เราเดินสิบห้ามาสิบแปดอย่างนี้กินไปนะครับ แล้วก็เดินเจ็ดมาสิบ เขาจะกินตัวไหนก็ช่างเราใช้หมายเลขสองกินนะครับ เราใช้หมายเลขสองกินไปตาที่สิบแปด ถ้าเขายิงสองกลับมา เราก็หลุดเข้าฮอตนะครับ หลุดเข้าฮอตปุ๊บ ปุ๊บ หนีมาปุ๊บก็เข้า ทันทีอันนี้ก็ชนะไปนะครับ อันนี้ก็จะชนะไป ทีนี้ ย้อนมาเหมือนเดิมนะครับมาอยู่ตรงแยกใหญ่ มานี่ปุ๊บสิบมาสิบห้านะครับ สิบแปดมาสิบสี่อีกครั้งหนึ่ง สิบห้าไปสิบเก้าต่อไปนะครับต่อเข้าไป ทีนี้ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามต่อเรา ต่อเรามาตกตานี้นะครับ ให้เราขึ้นหนึ่งมาห้า ยี่สิบสองมาสิบแปด กะว่าให้เราไปนี่แล้วเขาจะต่อเข้าฮอตอ่าอันนี้คือ ทิศทางที่เขาพอจะทำได้ให้เราต่อที่นี้ก่อนเราไม่ต้องขึ้นไปนะครับ เราต่อนี้ก่อน ทีนี้เขาเดินยี่สิบสามมาสิบเก้า เราเดินสิบไปสิบสี่อย่างนี้นะครับ สิบไปสิบสี่ไป อ่าสามเอ็ดมายี่สิบเจ็ด สิบสามไปสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ปุ๊บ ทีนี้เราเดินสิบเจ็ดไปยี่สิบสอง เขาก็ต้องเดินตัวนี้อยู่ดียังไงก็ต้องเดินนะครับเพราะว่าเขาเดินยังไงก็ไม่ทัน มานี่ปุ๊บก็เข้านี่อ่ะเรียบร้อยนี่ก็แพ้ไปนะครับ ยังไงก็ต้องเข้ากินเพราะว่ามันมีมีทางเลือกแล้วตอนนี้ก็ตัน ตันไปหมดนะครับ สำหรับแต้มนี้เมื่อกี้นี่ สิบไปสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ สิบไปสิบห้าเสร็จแล้วทีนี้สิบแปดมาสิบสี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต่ออีกนะครับ ต่อเข้าไปนะครับ ทีนี้สามสิบมายี่สิบหก สิบเอ็ดไปสิบห้านะครับ สามสองมา ยี่สิบแปดอ่าสามสองมายี่สิบแปด หนึ่งไปห้านะครับ ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามเอาเข้ากินเราทีนี้ เขากินเราให้เราเดินสองไปหกนะครับสองไปหกเขากินโป๊ะออกมานี้ อ่า พอเขากินมาปุ๊บเราก็เดินหกไปเก้าเข้ากินสองเขานะครับ เราเดินหกไปเก้า ทีนี้เขาก็เดินสิบมาสิบสี่ อ่าเส้นมาทางนี้นะครับ เราเดินสิบหกมาสิบเอ็ด เราก็เดินสิบสี่ไปสิบแปดเขาก็ต่อขึ้นมานะครับ ต่อขึ้นมาตอนนี้เราเดินสิบแปดไปยี่สิบสองเขาเดินมานี่เราก็หลบออกไปนะครับ เขาเดินสิบสามมาเก้าอ่า สิบสามมาเก้าเราเดินยี่สิบสองไปยี่สิบห้านะครับ เขาเก้ามาหก เรายี่สิบห้ามาสามสิบนะครับ เขา หกมาสองเข้าฮอตนะครับเรา สิบสี่ไปสิบเจ็ดอ่า เขาเดินยี่สิบมาสิบหกอ่ากะว่าจะพาตัวนี้มาเข้าฮอตอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเขาเดิน อ่า ยี่สิบสองมายี่สิบห้าปุ๊บ อ่าไม่ใช่สิเขาเดินสิบเอ็ดมาแปดปุ๊บ ให้เราเดินสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดให้เขาเข้ากินเลยนะครับให้เขากิน พอเขาเข้ากินปุ๊บเราก็เดินมานี่นะครับ เขาเข้าไปนี่ปุ๊บเราก็โยกฮอตมานี่อ่าอันนี้คือเป็นเหมือนแต้มกลนะครับคล้ายๆกับแต้มกล อ่ะโอเคนะครับสำหรับแยกนี้ ทีนี้ ย้อนมาที่เดิมแยกใหญ่นะครับ โอเคโทษทีถอยไกลไปนิดหนึ่งนะครับ สิบไปสิบห้านะครับ ทีนี้สิบแปดมาสิบสี่ แล้วก็สิบห้าไปสิบเก้านะครับแยกนี้จะใช้เยอะนะครับแยกนี้จะเห็นพบเห็นบ่อยนะครับ พบเห็นได้บ่อยมาก ขึ้นสามสิบมายี่สิบหกอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดไปสิบห้า ทีนี้ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสาม เจ็ด ยี่สิบสามปุ๊บเรา ถ้าเขาเดินยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสามแต้มนี้ให้เราเดินสิบห้ามาสิบแปด ถ้าเขากินมานี่เราก็กินเข้าฮอตอันนี้อันนี้เขาแพ้เร็วทันทีเขาคงไม่ไม่ทำแบบนี้นะครับ พอเราเดินไปนี่เขาก็ต้องกินแต้มนี้ก่อนนะครับ เขาต้องกิน ยี่สิบสองมาสิบห้าก่อน ให้เราเดินสิบสามมาสิบเจ็ดเขาก็กินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็กินอีกครั้งหนึ่งเราก็ ทีนี้เราเดินเจ็ดไปสิบเขาจะกินตัวไหนก็ช่างกินมาทางนี้หรือกินมาทางนี้ให้เราให้เราเอาสองกินนะครับเราตัวสองกิน ทีนี้ พอเราเอาสองกินไปที่หมายเลขสิบแปด เขาก็จะยี่สิบหกไปยี่สิบสามต้านตัวนี้ไว้ก่อน นี่ขึ้นมา อ่านะครับ ทีนี้เราก็ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดไปยี่สิบสอง ยี่สิบสามมาสิบเก้านะครับ หนึ่งไปหกอ่า หนึ่งไปหกปุ๊บสิบเก้ามาสิบห้าเขาก็จะพยายามมาเข้าฮอตนะครับ ยี่สิบสองไปยี่สิบห้า สิบหกสิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบเก้า อ่ายี่สิบห้ายี่สิบเก้าปุ๊บทีนี้ เขาไม่มีทางเลือกแล้วเนาะ พอเราเดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้าปุ๊บเขาก็ต้อง เดิน ตัวนี้ อันนี้ก็จะแพ้ไปไม่ได้นะครับตัวนี้แพ้เลย อ่า เดี๋ยวนะพอเราไปนี่ปุ๊บเข้ามานี่เราเดินมานี่ เหมือนมันจะแพ้เร็วนะครับ พอเราเดิน หนึ่งมาหกปุ๊บ เขาก็เดินสิบเก้ามาสิบห้านะครับสิบเก้ามาสิบห้าทีนี้เราเดินยี่สิบสองไปยี่สิบห้า อ่าสิบหกมาสิบเอ็ดดูสิอ่าเพราะว่าถ้ามาทางนี้มันก็ตันเร็วทีนี้ถ้าเดินสิบหกมาสิบเอ็ด เราก็เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเก้า ยี่สิบห้ายี่สิบเก้าเขาเดินสิบหกมาสิบ มานี่ปุ๊บ จังหวะนี้ถ้าเขาเดิน ถ้าเขาเดินนี่เขาก็ต่อไม่ได้เนาะเขาก็ต้องเดินยี่สิบมาสิบหกอยู่ดีนะครับ เขาเดินยี่สิบมาสิบหกปุ๊บทีนี้เราก็เดินยี่สิบเก้ามายี่สิบห้า คือขยับขยับให้เราจังหวะเฉยๆนะครับสิบหกไปสิบสอง ยี่สิบห้าไปยี่สิบสองอ่าขยับมาประมาณนี้ อ่าทีนี้ สองตัวเนี้ยมันมันมันขยับไม่ได้อยู่แล้วเขาก็เดินได้แค่สามเอ็ดมายี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เดินยี่สิบสองไปสามเอ็ดไปจับกินตัวนู้นนะครับไปจับกินสองนะครับ ไปจับกินสอง ทีนี้เขาก็เดิน ทีนี้พอเราไปจับกินสองปุ๊บ ยี่สิบเจ็ดไปสามเอ็ด นะครับทีนี้เขาก็จะต้องเดินหนีเดินหนีมา ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสามนะครับ จังหวะยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามปุ๊บเราก็เดินสามเอ็ดมา ยี่สิบสองมาจับท้ายตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาเดินยี่สิบสาม ถ้าเขามานี่ ก็ให้เราเล่นเล่นสองจังหวะนี้เลย ก็เขาก็ไม่แพ้นะครับเพราะว่ามานี้ปุ๊บเราก็ขังพอเข้านี้ปุ๊บเราก็ยึด อ่าอันนี้คือ ถ้าในกรณีที่เขา ที่เขาเดินมานี่เนาะแต่ถ้าเขาเดิน อ่ายี่สิบสามมาสิบเก้านะครับ ให้เราเดินยี่สิบสองมาสิบแปดตามมาอย่างนี้นะครับ สิบเก้ามาสิบหก ก็เดินสิบแปดไปยี่สิบสองดึงไปดึงมาอยู่เส้นกลางนะครับ ทีนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกแล้วเขาก็ต้องสิบห้ามาสิบนะครับ ก็ให้เรากิน ถ้าเรากินทางนี้เขาก็จะกินเข้าฮอตเนาะเราก็ต้องกิน ไปสิบห้าตัวนี้เขาก็เดินสิบเอ็ดมาแปด ทีนี้เราก็เดินยี่สิบสองมาสามเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองมาสามเอ็ดปุ๊บถ้าเขาเข้ากินเลยเราก็จับนี่ เราก็ชนะนะครับ ถ้าเขากินเลยเขาเราก็ชนะเนาะแต่ถ้าเขาเขาไม่เข้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็มาจับ ตัวนี้เราก็มาถ้าเราถ้าเรามาจับนี่ เขาก็จะกินด้วยอันนี้ก็จะเป็นแต้มเสมอนะครับ กรณีที่เขาเดิน สิบหกมาสิบเอ็ด ให้เราเดินสิบห้าไปสิบเก้าก่อนนะครับ ให้เราเดินสิบห้าแล้วระวังให้ดีๆนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้ให้เราเดินสิบห้าไปสิบเก้าก่อน พอเราเดินสิบห้าไปสิบเก้าปุ๊บเขาก็จะเข้าฮอตแปดมาสี่เราค่อยเดินสามเอ็ดมายี่สิบอันนี้อันนี้เราชนะเพราะถ้าเขาเข้ามานี่เขาก็แพ้เนาะเขาไม่มีทางเดิน เขาก็ต้องปล่อยให้เรากินก็เราก็จะแพ้เราไปนะครับ โอเคนะครับอาจจะละเอียดนิดหนึ่งอาจจะค่อยๆไปนะครับสำหรับ แต้มนี้เดินยากเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับใน ห้าแต้มพบกับทางด้านมาตรฐานแยกนี้นะครับ สิบไปสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ สิบแปดมาสิบสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบห้ามาสิบเก้าโดยเฉพาะแยกนี้ใช้งานบ่อยมากนะครับ สามสิบมายี่สิบหกนะครับสิบเอ็ดไปสิบห้า ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามนะครับสิบห้ามาสิบแปด เขากินมานี่ พอเขากินมานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่แล้วเราก็ต่อนะครับ ไปตกตาที่สิบแปดนะครับ <coughs> ทีนี้พอเรากินไปตกตาที่สิบแปดเสร็จปุ๊บเขาก็เดิน สิบหกมาสิบเอ็ด สิบหกมาสิบเอ็ดตัวนี้สมมติเมื่อกี้นี้เขาต่อเนาะเมื่อกี้เขาต่อทีนี้เขาเดินสิบหกมาสิบเอ็ด อ่าทีนี้เราก็เดินสิบแปดไปยี่สิบสอง เขายี่สิบมาสิบหกนะครับ เรายี่สิบสองยี่สิบห้า เขาสิบหกสิบสองก็ไม่มีอะไรมากก็เข้าฮอตแค่นั้นเองนะครับเขาก็จะเส้น แล้วเขาก็จะเดินสิบเอ็ดมาเจ็ดนะครับ อ พอเส้นปุ๊บเขาเดินสิบเอ็ดมาเจ็ดทีนี้เราก็เดินยี่สิบเก้ามา สิบห้านะครับ เจ็ดมาไหนดีถ้าเจ็ดมานี่ก็โดนฆ่าก็ต้องเจ็ดมาสามนะครับ พอเขาเดินเจ็ด เจ็ดมาสามปุ๊บเราก็สิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดนะครับเข้ามุมไป ทีนี้เขาก็จะเดินยี่สิบหกไปยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้านะครับ สามมายี่สิบเอ็ดมาไล่เรานะครับ สามยี่สิบเราก็ยี่สิบห้ายี่สิบเก้านะครับ เขา พอยี่สิบห้ายี่สิบเก้าปุ๊บเขาก็เดิน <coughs> ยี่สิบเอ็ดมาสามสิบนะครับ เราก็ สิบห้ามาหก สามสองมายี่สิบเจ็ดเขาเตรียมตั้งท่าว่าจะฆ่าฮอตเรานะครับ หกมาเก้าไม่ให้สองตัวนี้ดิ้นได้นะครับหกมาเก้าก่อน สามสิบมายี่สิบหกดึงจังหวะจะฆ่าฮอตเราอยู่ เก้ามาสิบสี่นะครับ เก้ามาสิบสี่ปุ๊บยี่สิบหกไปสามสิบดึงไปอีกทีหนึ่ง ยี่สิบเก้ามาแปดนะครับ ดึงผ่านมาทางนี้ก่อน ก็ยังออกไม่ได้อยู่ดีนะครับมานี่ก็จะโดนมานี่ก็โดนกินมานี่ก็จับนี่ไม่ได้เพราะว่าเราจะดึงฮอตมานี่เนาะ ก็วนมาที่สามสิบไปยี่สิบหกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราแปดไปยี่สิบห้าเราจะไปต้อนตัวนี้แล้ว ยี่สิบหกมาสามสิบทีนี้เรามายี่สิบเอ็ดนะครับ สามสิบ มายี่สิบหกเพราะว่าถ้าถ้ามานี่ก็จะโดนจับกินฟรีนะครับก็ต้องขยับมานี่เหมือนเดิมทีนี้เราเราขังเลยทีนี้อ่า เราขังเลยในทีนี้ครับ ทีนี้ออกไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องยี่สิบหก เดินมาสิบสามนี่เราก็กินไปอันนี้เราก็ชนะแล้วนะครับแค่นี้ก็ ชนะเห็นเห็นนะครับ ถึงมาฆ่าฮอตได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่านะครับเราก็ชนะอยู่ดี นะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจในลักษณะการเดินนะครับ ทีนี้ สิบไปสิบห้าเนาะเมื่อกี้สิบแปดมาสิบสี่ไปหลายแยกแล้วเอาทีนี้สามสิบมายี่สิบหกบ้าง ก็ให้เราเดินเจ็ดไปสิบนะครับ ถ้าเขาตัดตัวนี้ยี่สิบมาสิบหกอย่างนี้นะครับให้เราเดินให้เรากินสิบสองไปสิบเก้านะครับกินไปอย่างนี้กินไปแล้วก็กินกลับไป ตกตาที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ เขาเดิน ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามนะครับเราเดินสามมาแปด ยี่สิบสามมาสิบเก้าให้กินอย่างนี้นะครับแล้วก็ เขาก็เดิน บีมาทางนี้คือจะมาบีบตัวเนี้ยเพื่อจะเอาตัวนี้เดินมาบีบตัวนี้เพื่อเข้าฮอตนะครับ เพื่อเข้าฮอตความหมายของเขาที่เขาต่อยี่สิบสองมาสิบเจ็ดลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราให้เดินเดินสิบมาสิบห้าเบียดก่อนนะครับ สิบแปดไปสิบสี่ สิบห้าไปสิบแปดนะครับ สิบสี่ไปสิบ สิบแปดไปยี่สิบสามนะครับ สิบไปเจ็ด ยี่สิบสี่ไปยี่สิบเจ็ด ให้กินอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินยี่สิบสามไปยี่สิบหก ถ้าเข้านี่ก็จะโดนล่มเนาะ ทีนี้ก็ ถ้าเข้าถ้าเขาเข้าเจ็ดไปสามให้เราไปอย่างนี้ อันนี้เราชนะนะครับเราฆ่าฮอตอีกทีหนึ่งอันนี้อันนี้เราชนะนะครับตัวนี้ ตัวนี้เราจะชนะถ้าเขาเดินมานี่ ทีนี้พอเรากินไปตาที่สิบหกเสร็จปุ๊บถ้าเขาเดิน สิบเจ็ดมาสิบสี่ให้เราเดินสิบหกมาเจ็ดก็ไล่ไล่เข้ามุมเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่กินก็อย่างนี้ก็ได้เขาก็เดินเข้ามุมปุ๊บเราก็มา จับเส้นกลางอย่างนี้ก็ชนะไปนะครับ แต่ถ้าทีนี้ โอเคนะครับสามสิบมายี่สิบหกเราเดินเจ็ดไปสิบทีนี้ เขาทำอย่างนี้เนาะก็กินเหมือนเดิมนะครับกินไป กินสองไปสิบเอ็ดไปเหมือนเดิมนะครับ เขาเดินยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสามนะครับ สามมาแปด ยี่สิบสามมาสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสองมาสิบเจ็ดปึ๊บปึ๊บเราก็เบียดไปสิบแปดมาสิบสี่นะครับ พอเราเบียดไปสิบแปดไปสิบสี่เขาเราก็เดินอ่า สิบห้าสิบแปดสิบสี่มาสิบ สิบแปดยี่สิบสามมานี่ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เข้าไป อ่าเมื่อกี้เขาเข้าหมายเลขสามเนาะ เมื่อกี้เขาเข้าหมายเลขสาม อ่าเขาเข้าเจ็ดเจ็ดมาสาม เขาก็ จะแพ้ไปนะครับทีนี้ ถ้าเขาเดิน จังหวะนี้เขาไม่เข้าฮอตเขายี่สิบสี่มาสิบเก้าเราจะทำยังไงยี่สิบสี่มาสิบเก้านะครับ เราอย่าไปเข้ากินนะครับเพราะว่าถ้าเข้ากินเราจะโดนตัวนี้นะครับก็ให้เราเดิน ยี่สิบหกมาสามเอ็ดนะครับ ยี่สิบหกมาสามเอ็ดทีนี้เขาเข้ากินแล้วทีนี้เขาเข้ากินได้นะครับเพราะถ้าเข้านี่ก็จะโดนตัวนี้ก็จะแพ้ไปนะครับ เขาก็เข้าเจ็ดไปสามนะครับเข้าเข้ากินตัวนี้ อ่าปึ๊บ โอเคเมื่อกี้ผมบรรยายผิดเนาะเพราะว่าผมบอกว่า ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บแล้วเราเข้ากินนี่เขาก็เข้ากินด้วยเนาะไม่ไม่ใช่ว่าเราจะโยกมานี่ได้โอเคโทษทีนะครับถ้าจังหวะนี้เรายังไงเราก็กินนี่อยู่ดีนะครับ เขาเข้ากินตัวนี้เนาะ โอเคทีนี้เขาก็กินไปนะครับ เขาก็กินไป หมายเลขสิบสอง ทีนี้เราเดิน สิบเอ็ดไปสิบหกเข้ากินไปทางนี้นะครับ สิบเก้ามาสิบห้า พอสิบเก้ามาสิบห้าปุ๊บเราก็ไปจับนี่กินคนละตัวนี่ก็จะเสมอกันอันนี้คือแต้มเสมอนะครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้คือแต้มเสมอ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ไปอีกสักแยกหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบวิดีโอชุดนี้ เป็นโอเคโทษที เป็นแยกเป็นยกสามสิบมายี่สิบหกเหมือนเดิมนะครับเราก็เจ็ดไปสิบ ยี่สิบมาสิบหก สิบสองไปสิบเก้าเหมือนเดิมกินไปนะครับ สองไปสิบเอ็ด ทีนี้เมื่อกี้เดินยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบสามเนาะทีนี้เดินยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่บ้าง ให้เราเดินสามมาแปดเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบสี่มาสิบเก้า ต่อเข้าไป สามสองมายี่สิบแปดดักกินนะครับดักกินเรา แปดไปสิบสองกินมานะครับ สิบเอ็ดไปสิบหก กินสอง ยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับ ไปยี่สิบตัวนี้ สิบแปดไปสิบห้าเบียดเข้ามานะครับยี่สิบไปยี่สิบสี่อ่า ก็กินไปนะครับ ยี่สิบสองมาสิบแปด ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดนะครับสิบแปดสิบห้า สิบไปสิบสี่ หลบทางนะครับ เรื่องอะไรเราจะให้กินสิบห้ามาสิบเอ็ด ยี่สิบแปดมาสามสิบสองนะครับ อันนี้ก็ต้องหลบมาหมายเลขเจ็ดอย่างนี้นะครับ พอมาหมายเลขเจ็ดปุ๊บเราก็กิน เจ็ดมานี่ไม่ได้ก็ต้องเจ็ดมาสองเนาะ เจ็ดมาสองก็สิบสี่ไปสิบเจ็ด ถึงตรงนี้เราชนะแล้วนะครับถึงที่เราเดินสิบสี่ไปสิบเจ็ดเนี่ยเราชนะแล้ว ทีนี้ก็มานี่นะครับ มายี่สิบตัวนี้เราก็เดิน สิบแปดมาสี่นะครับ ยี่สิบมาเจ็ดมาไล่กินเรา เราก็ไปสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดอ่ะแค่นี้ก็เห็นเห็นนะครับว่าเราจะหลุดเข้าฮอตเพราะว่า เขาไม่สามารถมาดักทางที่จะเรา ดักทางเส้นกลางได้ยังไงก็ต้องวนอยู่แถวๆนี้แล้วตัวนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ตัวตัวนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ก็จะ โดนล็อกอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็จะชนะไปนะครับโอเคนะครับสำหรับแต้ม ห้าแต้มเดินหลังพบกับทางด้านมาตรฐานทรงนี้นะครับทรงแยกมายี่สิบนะครับ ก็จะมีรูปให้เล่น เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งที่ เขาเดินสิบแปดมาสิบสี่แล้วเราต่อเข้าไปตัวเนี้ยมีลูกให้เล่นอยู่หลายรูปเลยนะครับ ทั้งทั้งครอบทั้งต่อทั้งอุดนะครับ ก็จะมีแต่ถ้ามานี่คงไม่มานะครับ เพราะว่าเราจะแทรกเข้าไปกินฟรีคงไม่มานะครับ โอเค ถ้าหาก บรรยายผิดพลาดตรงไหนก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อาจจังหวะอาจจะมีการผิดพลาดได้นะครับ ในการทำวิดีโอ ยังไงก็ขอบคุณและขอ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามและผู้ที่ส่งคำถามเข้ามานะครับ ถ้าเกิดมีเวลาก็ยินดีที่จะทำให้นะครับ ขอบคุณครับ